ADS 151 job 1รหัสนักศึกษา 496080 ครับ ชื่อนายเกริกชัยสิริโคสิตยางกูลครับ ก็สำหรับโฆษณาทั้งสองตัวที่ได้ดูไปนะครับ ระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่ก็ สื่อให้เห็นถึงแบบ การแข่งขันทางตลาดที่มีความดุเดือดมาก จริงๆ ถึงขั้นแบบหยามกันเลย ถ้าเป็นแง่ของจรรยาบรรณอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความเจ็บแสบแล้วก็ถือว่ากินใจคนดูได้นะสำหรับตัวโฆษณาของเป๊ปซี่ ส่วนของโค้กเนี่ยมันทำไปเพื่อเจาะจงกลุ่มเป้าหมายที่ว่าเป็นใครก็ได้ครับ ไม่ต้องแบบว่าเฉพาะกลุ่ม แต่ว่าถ้าเป็นเป๊ปซี่นี่ก็จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากกว่า เพราะว่าเป๊ปซี่เกิดมาหลังจากโค้กนานมากครับ ถ้าจะมาเจาะตลาดโค้กก็คงเป็นไปได้ยาก ก็เลยเลือกที่จะเจาะตลาดกลุ่มใหม่ ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่แบบอยากรู้อยากลองด้วยครับ ก็เลยหันมาเจาะกลุ่มนี้แทน แล้วก็คิดว่า ถ้าถามส่วนตัวผมผมชอบโค้กมากกว่า เพราะว่ารสชาติมันแบบมันดูโอเคกว่ามันแบบ มันไม่ได้ซ่าขึ้นสมองอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็คงยังมีแค่นี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ